สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าเด้อกับ Baonoy บ้านนา นี่พาพี่พาน้องมากินตำหมี่นะพี่น้องเอ้ย ตำหมี่ไวๆ มากับเจ้าตัวเล็กคือเก่า มา มาพี่น้อง ผู้เก่าเนาะ มาถ่ายนำเทื่อนึงเนาะ ตะกี้บักม่วงเนาะ เอาลุยๆ เอา แซ่บบ่นี่ ซิมเบิ่ง แนวแก้เผ็ดพี่น้อง บักโม เป็นจั่งใด
แซ่บ
เอฟซีตัวน้อยเพิ่นว่าอยากมากินตำหมี่นำ Baonoy มันเบิดเด้อ ตำสู่กิน <laughs> หาอยากกิน
อ้ายเพิ่นบ่เตรียมน้ำ
แล้วจะกินมะม่วงนี่ นี่นะครับ
เออ เผ็ดนะอ้าย น้ำบ่เอาไป
ตำแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ใส่แต่ผัก ตอนบ่มี
ลืมติ
พ่อแม่ที่มาหาไอ้นี่
แล้ว
เขาเห็นอยู่แม่ตัวนะ เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอแก้เผ็ดก่อน เอาไปตะกินซะเด้อ แตงโมแช่มาจากตู้เย็นพี่น้อง
หวาน
หวานๆ เย็นๆ
ชื่นใจ
มามื้อนี้เหลือแต่เพิ่นผู้เดียว ผู้หนึ่งแม่มานำ เผ็ดว่ะ กินแบบโหดๆ ดู โชว์โหดดู ฟังแต่เสียงซดน้ำพี่น้อง
บักเด่นกะส้ม บ่ส้ม
เอ้า น้องตำส้มเนาะ บ่ส้มตัวบ่ <laughs> เคยได้กินหมากโมใส่ อ้าย พอแล้วพี่น้อง เผ็ด
สู้ต่อ
เผ็ดแล้วก็เซา กินหมากโมใส่
น่าจะแซ่บ กินหอยบ่คลิปหน้า
หืม
มื้อหน้า เดือนหน้า
เบิ่งก่อน ไอ้ยังคิดเมนูบ่ออก
เขาสิงมหอยมา
หอยอีหยัง
หอยจิ
กินก็กิน งมมาใส่ล่ะ
หนองปลาอยู่กลาง
บ่จมน้ำบ่ น้ำบ่เลิกบ่
น้ำส่ำนี้
โอ้
น้ำส่ำแอว
หืม ยังไม่อยาก คือจะบ่กินหมากโม
เออ มันนั่นนะ ที่กินยาแล้วมันจุกท้อง
โอ้ย งัวกินทุน ไปก่อนพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า